หน้าฝนเนาะค่ะพี่ ขออนุญาตจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมมาปิดกำลังใจกันเนาะค่ะ ทั้งมุมมีสาระ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายก่อนจ้าชายไปไหน พี่ชายทำไมไม่มาด้วยล่ะลูก อืม พี่ชายทำไมไม่ทำงานช่วยแม่เลย มาทำงานช่วยแม่หน่อยสิ ไปทางไหนเนาะมาช่วยแม่สิ มาช่วยแม่เร็วใครจะมาช่วย <laughs> นั่นไงของหนูลูก มาทางนี้ มาดูน้องดูน้องช่วยดิมาดูน้องช่วย อ่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ แม่เร็วมาช่วยแม่ทำงานเร็วพี่น้องจ๋า ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย อ่ะพี่ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ น้องคะหนาฝนหญ้าเพิ่นก็เลยเกิดนิดหน่อยเนาะค่ะ อุ้ยตัวอะไรเนาะ ช่วงนี้บ่คายมีดอกเนาะ <laughs> นั่นไงของหนูลูก ดอกไม้ดอกไม้ค่ะชื่นชมชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะ ชายไปไหนพี่ชายทำไมไม่มาด้วยล่ะลูก อืม พี่ชายทำไมไม่ทำงานช่วยแม่เลย มาทำงานช่วยแม่หน่อยสิพี่น้องคะหนาฝนหญ้าเพิ่นก็เลยเกิดนิดหน่อยเนาะค่ะ อุ้ยตัวอะไรเนาะ ค่ะ มาถอนหญ้า ค่ะ มาถอนหญ้า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะพี่น้องค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตามตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ชายไปไหนพี่ชายทำไมไม่มาด้วยล่ะลูก อืม พี่ชายทำไมไม่ทำงานช่วยแม่เลย ทำงานช่วยแม่หน่อยสิ หน้าฝนเนาะค่ะพี่ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ หน้าฝนเนาะค่ะพี่ ตามตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นไงของหนูลูก <laughs> นั่นไงของหนูลูก ช่วยแม่หน่อยสิคะ อ่าอ่า ดอกไม้ดอกไม้ค่ะชื่นชมชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ายดกดอกค่ะพี่น้องค่ะ อาจะมาทางนี้แล้วมาช่วยค่ายดกดอกค่ะพี่น้องค่ะ อาจะมาทางนี้แล้วมาช่วยมาทางนี้ มาดูน้องดูน้องช่วยดิมาดูน้องช่วย แม่เร็วมาช่วยแม่ทำงานเร็วพี่น้องจ๋า ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย อ่ะพี่ ไปทางไหนเนาะมาช่วยแม่สิ มาช่วยแม่เร็วใครจะมาช่วย ค่ะ มาถอนหญ้า ไปทางไหนเนาะมาช่วยแม่สิ มาช่วยแม่เร็วใครจะมาช่วย ตามตลอดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมมาปิดกำลังใจกันเนาะค่ะ ทั้งมุมมีสาระ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายก่อนจ้าน้องค่ะหนาฝนหญ้าเพิ่นก็เลยเกิดนิดหน่อยเนาะค่ะ อุ้ยตัวอะไรเนาะ มาทางนี้ มาดูน้องดูน้องช่วยดิมาดูน้องช่วย ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ <laughs> นั่นไงของหนูลูก <laughs> หาช่วงนี้ บ่ใครได้ใส่ใส่ปุ๋ยดูแลให้เขาเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งลูกชายค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไม่เอาช่วยแม่หน่อยสิคะ ชายไปไหน พี่ชายทำไมไม่มาด้วยล่ะลูก หืม พี่ชายทำไมไม่ทำงานช่วยแม่เลย มาทำงานช่วยแม่หน่อยสิไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ ค่ะ มาถอนหญ้า มาช่วยแม่แล้ว อาถุงเงินครับ มาช่วยแม่หน่อยสิครับ มาทางนี้ มาดูน้องดูน้องช่วยดิมาดูน้องช่วย ค่ะช่วงนี้ บ่ใครได้ใส่ใส่ปุ๋ยดูแลให้เขาเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งลูกชายค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไม่เอา ขออนุญาตจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมมาปิดกำลังใจกันเนาะค่ะ ทั้งมุมมีสาระ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายก่อนจ้าช่วยแม่หน่อยสิคะ สวัสดีจ้า พี่น้องค่ะมื้อนี้ว่างๆค่ะ ว่างๆก็เลยมาทำ ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะน้องค่ะหน้าฝนหญ้าเพิ่นก็เลยเกิดนิดหน่อยเนาะค่ะ อุ้ยตัวอะไรเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ว่างๆค่ะว่างๆก็เลยมาทำทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอามาทางนี้มา มาทางนี้ ไปทางไหนเนาะมาช่วยแม่สิ มาช่วยแม่เร็วใครจะมาช่วย ค่ะช่วงนี้ บ่ใครได้ใส่ใส่ปุ๋ยดูแลให้เขาเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งลูกชายค่ะพี่น้องค่ะ อ่าไม่เอา ขออนุญาตจบสำนีเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมมาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะทั้งบ่มีสาระ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายก่อนจ้า